สวัสดีครับนะครับโอปป้าอิสานนะครับ วันนี้เราก็พาชิวๆนะครับ กับการกินอาหารมื้อเช้าและเที่ยงพร้อมๆกันนะครับและอย่างที่บอกนะครับคนทำออนไลน์ส่วนมากเนี่ยเวลากินข้าวเวลานอนก็อาจจะไม่ตรงกับบ้านเมืองเขานะครับ ปกติก็ไม่ค่อยเหมือนบ้านเหมือนเมืองอยู่แล้วนะครับ วันนี้เรามีอาหารที่อร่อยๆนะครับ ที่อยากจะชวนพี่ๆมากินด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะครับ 20 บาทเท่านั้นซื้อที่ตลาดนะครับ บ้านโอป้าอยู่ที่อุดรธานีนะแล้วก็ซื้อตลาดเทศบาลนะครับ 20 บาทถูกมากนะครับ คือหลายท่านเนี่ย <coughs> ในจังหวัดของพี่ๆหลายท่านเนี่ยอาจจะมีขายอยู่นะครับ ก็ลองไปซื้อดูนะมันถูกมากแล้วมันก็จะมีน้ำจิ้มตัวนี้นะครับเนี่ยน้ำจิ้มมันจะเป็นแบบกึ่งหวานกึ่งเปรี้ยวนะครับ ก็ไม่เปรี้ยวมากนะครับส่วนใหญ่เขาจะเน้นหวานมากกว่านะครับ นะครับเราก็มีถั่วนะครับ เราก็โรยถั่วไปเลยนะครับ ก็จะน่ากินมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้มากินโชว์นะครับ ไม่มีบอกวิธีทำนะครับ <laughs> เพราะทำไม่เป็น <laughs> ทำเป็นแค่บางอย่างเท่านั้นนะครับ กับข้าวโอ้มันมีถั่ว2ถุงนะครับ ก็ใส่2ถุงเลยดีกว่า น้ำจิ้มมี2ถุงถ้าเราชอบน้ำจิ้มมันได้เยอะนะครับ คุณก็ใส่ไปได้นะครับ ปึ๊บนะครับ ขอใส่กันนะ อันนี้นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าซื้อมาก็ต้องรีบกินเลยนะก่อนเที่ยงก่อนบ่ายนะครับ อันนี้เราก็ไปนึ่งอุ่นแล้วนะครับ เราจะใส่ถั่วเยอะๆนะครับ อร่อย มั่นใจว่ากินคนเดียวนะครับ เมนูทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะนะครับ แล้วก็วันนี้เรามีหมูยอนะครับ จากหนองคายนะครับ หมูยอนึ่งนะครับ เอาไปนึ่งมันก็จะนุ่มๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นต้มปลานะครับ ต้มปลานี่ใส่ผักติ้วใส่ใบมะขามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับลาบปลานะครับ ลาบปลานิลนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราแบบว่า ได้ผักสัตว์ได้ผักนะครับ ได้แบบได้กินผักครบถ้วนนะครับ ก็จะมีหอม <laughs> ต้นหอมนะครับ หรืออาจจะมีกระเทียมป่นนะครับ มีข้าวคั่วหัวหอมอันนี้เป็นต้นนะครับ มีผักชีฝรั่งอันนี้ก็อยู่ในนี้หมดเลย ใส่ตัวมะกรูดด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเน้นสุขภาพเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามากินกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับ อันนี้ข้าวนะครับ เราหุงใส่ผสมกันนะครับ ก็เป็นข้าว กล้องบ้างบางวันข้าวขาวบ้างบางวัน แต่ส่วนใหญ่ที่บ้านจะกินข้าวแบบมีชาติตระกูลนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเรากินหมูยอก่อน อร่อย <laughs> เนี่ย เวลาที่เรากินไอ้ตัวลาบปลา หอมมันจะใหญ่มาก ก็บางคนกินหอมยากก็ลองกินพวกลาบ พวกไม่ใช่ทุกเล็กนะลาบพวกลาบพวกน้ำตกไม่ใช่ลาบน้ำตกเนี่ยก็จะได้กินหอมเยอะ เพราะแต่ใหญ่เขาจะใส่หอม กินหอมดีนะ มันป้องกันหวัดนะครับ คิดว่าโอปป้ากินหมดนี่ไหมครับ <laughs> เรามาชิมตัวข้าวเกรียบปากหม้อ ข้างในมันจะเป็นไส้หมูสับ เอาหมูสับเนี่ยไปผัดใส่ ต้นหอมนะครับ แล้วก็ปรุงด้วยซีอิ๊วนิดหน่อย ก็อร่อยนะครับ คือข้าวเกรียบปากหม้อนี่มันอร่อยนะ ใส่น้ำจิ้มอีกดีกว่า ชอบใส่น้ำจิ้มมันเยอะ เราขอประเดิมที่ข้าวเกรียบก่อน เหมือนออกรายการกินกินเยอะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่กินเยอะมากตั้งแต่เด็ก ชอบกินอะไรที่มันเยอะๆ <laughs> กินน้อยมันไม่อิ่มจริงๆนะพี่ คือเวลากินน้อยมันแสบท้อง <laughs> สมัยก่อนผอมก็กินเยอะ อ้วนก็กินเยอะ ไม่รู้เลย ชอบของอร่อย อย่างสมมติบางทีอยากกินเนื้อย่างเกาหลีก็ไปกินคนเดียวก็ได้นะครับ อยากกินขนาดนั้นเลย อาหารไทยนี่อร่อยสุดๆละ กินหมดเลย ถ้ามีเสียงเอฟเฟกต์จะตื้อตานะ เขาเรียกว่าเสียงสูด บอกเลยอ่ะอร่อยมาก อันนี้เป็นวิธีการกินที่เป็นธรรมชาติ บางคนอาจจะเป็นแบบรีวิวเป็นบล็อกเกอร์การกินก็อาจจะมีท่ากินแบบเฉพาะตัวของเขา นะ อันนี้ก็ท่ากินของเราแล้ว ให้ได้ชัวร์ ถ้าตัวได้ของซดน้ำอะหมดไปแล้วหนึ่งอย่าง ทายดีว่าโอป้ากินหมดไหมมาลุ้นช่วยกันนะ เรากินต้มปลาบ้างแค้นคอ <laughs> กินต้มปลาบ้างดีกว่า วิธีกินให้แซ่บนะครับใช้มือไปด้วย <laughs> ใช้มือไปด้วย โอ้ย แซ่บ ใส่มะขามเปียกนะครับแล้วก็เราบีบมะนาวใส่ตอนสุดท้ายลืมคนยังว่าอยู่ทำไมมันเปรี้ยวเดี๋ยวกินสักคำหนึ่งก่อนค่อยคนเพื่อ <laughs> บางทีเราก็กินแบบนี้แหละครับ อยู่บ้านเนาะ ถ้าเกิดว่ากินข้าวข้างนอกบ้านต้องใช้ช้อนส้อมนะฮะแต่ถ้ากินอยู่บ้านมือซ้ายก็จะแทนส้อม <laughs> ในต้มปลาเนี่ยจะมีผักติ้วด้วยนะครับ คนอื่นทิ้งแต่เรากิน มันทำให้ต้มปลามันนัวๆมันอร่อยขึ้นแล้วก็เปรี้ยว ถ้าคนไม่ชอบกินเปรี้ยวเขาก็จะไม่กิน เดี๋ยวลาบน้อยใจมากินลาบบ้าง นะฮะ ชอบกินใส่ถ้วยแบบว่าถ้วยกระเบื้อง และดูชาววัง <laughs> เรียกได้ว่าสารอาหารครบ5หมู่ บางคนบอกข้าวก็เยอะกับก็เยอะ อันนี้หมูยอ บางคนชอบชุบแป้งทอดก็ไปชุบแป้งทอด บางคนชอบนึ่งก็ไปนึ่ง อันนี้ขี้เกียจทอดก็เลยนึ่งเอา มาลุ้นกันว่าหมดไหม ไอ้ตรงกระดูกปลานี่อร่อยมากเลยนะพี่มันจะมีเนื้อติดตรงเนื้อที่ติดกระดูกอร่อย แต่โอป้าไม่ค่อยชอบกินปลาโดยส่วนมากเพราะว่าก้างเยอะ นอกจากจะเป็นปลาที่มันแบบไม่มีก้างแล้วผัดหรือต้มมัน อันนี้ก็จะเป็นพุงปลา ที่ป้าตัก ป้าชอบกินแกงที่มันแบบมีผักเยอะ มันได้ซดไปด้วยนะครับ เดี๋ยว กินง่ายๆนะครับยกเว้นอาหารที่มีปลาร้ากะปิ เพราะฉะนั้นกินได้ครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่กินของดิบ บางคนที่ไม่กินของดิบเป็นคนอีสานที่ประหลาดใช่ไหม ปกติคนอีสานจะมักกินปลาร้าแม่นบ่ครับ ผมป้าไม่ชอบกินปลาร้านะครับ กะปิก็ไม่กินของดิบก็ไม่กินนะครับ ไอ้พวกซอยจุหรือก้อยกินไม่เป็น กินเป็นแต่ลาบกับน้ำตก เพราะฉะนั้นบางคนก็ถ้าเป็นคนอีสานเขาจะกินอะไรนะลาบไอ้พวกซอยอะไรนะ หมูซอยจุลาบซอยจุ เอาเนื้อดิบๆมาจิ้มกิน บ่ไหวครับ อย่างแล้วบางคนอาจจะถามว่าแล้วเวลากินพวกอาหารญี่ปุ่นแล้วก็กินของที่มันสุกนะข้าวหน้าหมูทงคัตสึข้าวหน้าหมูทอดชาบู เขาจะไปกินที่แบบเป็นซาซิมิไม่กินนะครับ ให้ฟรีก็ยังไม่กิน <laughs> มันเป็นคนไม่ชอบเนาะ ชอบกินอาหารที่มันสุกๆอรรถรสของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะฮะ ทายซิว่าหมดไหมน่าจะหมดนะ หมูยอ ถ้าชุบแป้งทอดก็จะอร่อยอีกแบบนึง อร่อยเนาะ คือจริงๆบางคนไม่รู้จะกินอะไรก็ หั่นหมูยอกินกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียว ก็อร่อยนะบางคนจะชอบพริกน้ำปลาใส่พริกผงข้าวคั่วก็ได้นะครับ ผมบ้านชอบแบบ original หมูยอเนี่ยที่ ฮิตกันในอุดรก็มีหลายอัน หมูยอหนัง นะครับหมูยอหนัง หมูยอติดมัน หมูยอ เนื้อวงเล็บแป้ง ข้าวเช้าข้าวเที่ยงเราจะอัดสักหน่อยนะครับทดแทนสองมื้อที่ขาดไป ก็จะได้กินครับ กินไว้เถอะเพราะว่าถ้าเวลาป่วยเราจะมาแบบอยากกินอาหารเสริมกินยามันก็ทำปัจจัยพวกนี้แหละนะครับ อย่างน้อยโอป้าว่าที่โอป้าภูมิคุ้มกันดีก็เพราะว่ากินแหลก <laughs> กินทุกชนิดแล้วก็กินถูกสุขลักษณะนะครับอย่างที่บอกไม่กินดิบไม่กินปลาร้าไม่กินกะปิ นะครับ นะใกล้หมดแล้ว กินคนเดียวเหมือนกินประมาณสัก 4-5 คน สลับหมูยอบอก กินแล้วง่วงเลยว่ะ หลับไปกินไปได้ง่วงนอน ถ้าจะนอนดึกเนี่ยตัดคลิปจนดึก คุณสามารถติดตามคลิปย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นสอน NLP สอน Digital Marketing นะครับรวมถึงบล็อกแบบนี้นะครับรวมถึงทริคดีๆนะครับในการใช้ชีวิตให้คุณมั่งคั่งด้านความสุขการเงินการงานนะครับที่โอปป้าอีสานได้ชอบแบบเนื้อหาแบบไหนก็ตามใน playlist นั้น เวลาดูบางทีมันหาไม่เจอใช่ป่ะไปที่ YouTube โอปป้าอีสานนะครับแล้วไปคำว่า playlist อยากฟังหนังสือเสียงก็ไปที่ playlist หนังสือเสียงนะเราจะไม่แยกเป็นชื่อมันจะเยอะไปปวดหัวนะครับก็เลยใส่หัวข้อคำเดียวว่า หนังสือเสียงนะครับส่วน TikTok อ่ะเทคนิคทำ TikTok ก็จะเป็นเทคนิคทำ TikTok เทคนิคยิง ad ก็จะเป็นเทคนิคยิง ad คอนเทนต์ก็คอนเทนต์ปิดการขายก็ปิดการขายนะครับเพราะว่าคือถ้ามาสร้างกระจายเยอะโอป้าก็งงนะถึงคนทำเนี่ยงงนะครับคือตอนนี้ก็มีเป็น10 playlist นะเพราะว่ามันมีทั้งสอนไลฟ์สดสอนยิง ad ลองไปตามดู ใกล้หมดแล้วทุกคนใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว จากที่ทุกคน ลุ้นกันมานานว่าจะหมดไหม จริงๆบางอย่างก็กินไม่หมดนะเหมือนมันนางกินมาม่าก็กินไม่หมด ตอนต้มมันไม่อืดขนาดนี้นี่นาง ใกล้ละ ใกล้ละ แค่นี้ครับก็หมด น่ากลัวมาก ตอนทำงานประจำนะเวลาเจ้านายไปเลี้ยงข้าวเขาจะต้องแซวว่า สั่งมาเยอะเพราะว่าไอ้หยกมันกินไม่พอ <laughs> หัวหน้าก็จะรู้ เวลาเขาสั่งมาเขาจะสั่งพิเศษหรือสั่งเบิ้ลให้เรา ปรากฏว่าหมด จริงๆที่บ้านทำของกินอร่อยอร่อยทุกวันเลยยังไม่อ้วนได้ไงวะ <laughs> นะก็มากินให้ดูนะครับเป็นอรรถรสนะคิดซะว่าหาเพื่อนกินนะคะถ้าวันนี้คุณกินข้าวคนเดียวไม่มีเพื่อนกินคุณก็เปิดคลิปโอป้าละสวัสดีโอป้า โอป้าก็สวัสดีครับพี่กินด้วยกันนะกินผู้เดียวกินผู้เดียว สวัสดี เนี่ยที่มาของคำว่ามีเพื่อนกิน หมด หมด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  ไม่มีอะไรเหลือละ อยู่ที่บ้านจะไม่ค่อยกินน้ำใส่แก้วกันนะครับจะกินขวดใครขวดมัน อร่อย กินหมูยอแล้วง่วงนอนแป้งมันเยอะ กินน้ำกัน อย่าถือสายนะครับที่บ้านไม่ค่อยกินแก้วน้ำคือมีแก้วน้ำนะแต่ว่าไม่ค่อยเทน้ำใส่แก้วแล้วก็ ไม่ค่อยใช้หลอดแต่โอป้าเป็นคนไม่ค่อยใช้หลอดนะ แต่ว่าเวลาโอป้ากินปากก็ไม่เคยติดปากขวดนะ ไม่ว่าจะเป็นขวดส่วนตัวหรือยังไงแต่เราไม่กินขวดกับคนอื่นอยู่แล้ว มีแรงไปทำคลิปละเนอะ วันหนึ่งก็กินน้ำประมาณสักสามขวด4 ขวดอยู่นะ ถือว่าจัดว่ากินเยอะ เอาละถึงเวลาเก็บกับข้าวแล้ว จุกขอบคุณที่ดูมาจนจบขอบคุณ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 นะครับวันนี้ก็ได้อรรถรสในการกินข้าวเดี๋ยวสมมุติว่าถ้าวันหลังมีกับข้าวแบบพริกๆเดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยววันหลังถ้าแม่ตำส้มตำจะเอามาให้พี่ดูนะ เดี๋ยวต้องบอกให้แม่ตำส้มตำ ส้มตำของแม่อร่อยที่สุดบอกเลย เมื่อก่อนกินส้มตำนอกบ้านว่าอร่อยละตอนนี้ไม่อยากกินเลย ภาษาค่อยเขาเรียกว่ามันหยาปาก มันบ่แซ่บนะครับ มันไม่เปรี้ยว มันไม่เผ็ด มันหวงพริกหรือมันหวงมะนาวก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่บ้านเราเนี่ย แม่จะตำแซ่บเดี๋ยววันหลังถ้าตำส้มตำเดี๋ยวจะมาทำให้ดู มีมะละกอไหม แม่รับแน่นอน <laughs> แต่แม่รับ แต่วันหลังเดี๋ยวถ้าตำส้มตำเดี๋ยวจะมา show off ให้ดูนะครับ ไม่ได้ตำนะโอป้าตำส้มไม่เป็นนะครับ แต่ว่าแม่ตำอร่อยมาก มันอร่อยจริงๆพี่ บอกไม่ถูก เดี๋ยวพี่ต้องรอดูตอนโอป้ากินแบบแซ่บ แต่โอป้าอาจจะแบบกึ่งกินมูมามหรืออาจจะไม่ได้กินมูมามก็แล้วแต่คนมองนะแต่นี่ก็คือกินอยู่บ้านนะครับโอเคไหมเวลาอยู่ในสังคมเนี่ยโอป้าก็ไม่ได้กินโอป้าก็จะใช้ช้อนส้อมตักแล้วก็มีช้อนกลางโอเคไหมถ้าไปข้างนอกอันนี้คือบ้านฉันนะครับ <laughs> แต่ถือสาโอเค วันนี้ก็เป็นบล็อกเบื้องหลังโอป้าอีสานนะครับ ก่อนวันนี้ก็เป็นเวลากลางวันละแล้วเดี๋ยวเรากินเสร็จเนี่ยเราก็จะไปอัดคลิปแล้วก็ทำคอร์สออนไลน์เราต่อนะครับโอเค วันนี้ต้องกล่าวขอบพระคุณสวัสดีครับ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 